สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับกับผมก็จะมานำเสนอนะครับ เรื่องของบทละครเรื่องห้องศิลป์นะครับ ในรายวิชาประวัติวรรณคดีนะครับ บทละครเรื่องห้องศิลป์นะครับ ก็คือ เป็นบทละครนะครับที่ถูกแปลขึ้นจากนวนิยายจีนนะครับ ชื่อห้องศิลป์นะครับ ซึ่งเป็นนิยายที่มีความเก่าแก่นะครับ ถูกเขียนขึ้นมาในสมัยราชวงศ์หมิง นะครับ เกี่ยวข้องกับการกำเนิดเทพเจ้านะครับ พวกภูตผีปีศาจต่างๆนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้ มีการนำบทละครเรื่องห้องศิลป์นะครับนำไปทำละครนะครับ ละครจีนหนังจีนมากมาย นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของส่วนนำบทนำก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของ บทละครเรื่องห้องศิลป์ที่มาและความเป็นมานะครับ ห้องศิลป์นะครับเป็นสำเนียงฮกเกี้ยนนะครับ ตามสำเนียงฮกเกี้ยน หรือถ้าเป็นสำเนียงกลางจะใช้คำว่าเฟิงเฉิน นะครับ แปลว่าการสถาปนาเทวดา ก็คือการกำเนิดของเหล่าเทวดา นะครับ ซึ่งเป็นนวนิยายของจีน ซึ่งประพันธ์ขึ้นในช่วงราชวงศ์หมิง นะครับ เนื้อหาที่ใช้ก็จะเป็นใช้ภาษาพื้นบ้านนะ ภาษาพื้นบ้านดังกล่าวก็จะเป็นภาษาฮกเกี้ยนเป็นหลักนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 100 ตอน นะครับ จัดพิมพ์ครั้งแรกราวทศวรรษที่ 1550 แล้วก็จัดอยู่ในประเภทนิยายภูตผีปีศาจ ชื่อเต็มของนิยายเรื่องนี้ก็คือห้องศิลป์เอี้ยนหงีตามสำเนียงฮกเกี้ยน ถ้าเป็นสำเนียงกลางก็จะใช้คำว่าเฟิงเฉินเหยียนอี้นะครับ ตามสำเนียงกลาง หมายถึงวีรคติเรื่องการสถาปนาเทวดา นะครับ จากภาพก็จะเป็นแม่นางต้าจีหรือตาจีนะครับ ก็คือเป็นปีศาจจิ้งจอก ในฉบับแปลไทยใช้คำว่าเสือปลานะครับ แปลว่าปีศาจจิ้งจอก นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผู้แต่งนะครับ ผู้แต่งนะครับของบทละครเรื่องห้องศิลป์ นะครับ ก็คือหลวงพัฒนพงศ์ภักดี นะครับ ซึ่งท่านเป็นกวีเอกนะในสมัยรัชกาลที่ 5 สมัยรัตนโกสินทร์ นะครับ หลวงพัฒนพงศ์ภักดีนะครับ นามเดิมทิมสุขยาง เกิดในตระกูลพ่อค้านะครับ เมื่อเจริญวัยนะครับ บิดาของท่านก็ได้นำมาฝากตัวกับเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง นะครับ หรือว่าเพ็งเพ็ญกุลนะครับ ต่อมานายทิมสุขยางนะครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นขุนจบพลลักษณ์นะครับ ขุนหมื่นประทวนในกรมพระสุรัสวดีนะครับ เมื่อเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงนะครับ ถึงแก่อนิจกรรมนะครับ ก็ได้มาเป็นข้าหลวงในพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าจุฑารัตนราชกุมารี แล้วก็พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้า เพ็ญพัฒนพงศ์นะครับ ภายหลังก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพัฒนพงศ์ภักดี นะครับสังกัดในกรมพระคลังข้างที่นะครับก็ทำงานอยู่ในราชการ แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ตอนต้นถึงตอนกลางนะครับ หลวงพระนพงศ์ภักดีก็ได้ถึงแก่อนิจกรรม นะครับในสมัยรัชกาลที่ 6 ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบคำประพันธ์ นะครับ รูปแบบคำประพันธ์นะครับของบทละครเรื่องห้องศิลป์ก็จะแต่งด้วยรูปแบบคำประพันธ์ประเภทกลอนบทละคร นะครับกลอนบทละครนะครับเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งแต่งขึ้นเพื่อใช้ในการเล่นละคร นะครับต้องอาศัยทำนองขับร้องและเครื่องดนตรีประกอบ แต่งเสร็จก็ต้องนำไปซักซ้อมและปรับปรุงนะครับดังนั้นจำนวนของคำในแต่ละวรรคจึงไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับจังหวะในการขับร้องนะครับเป็นสำคัญ นะครับโดยหลักเนี่ยก็จะมี6คำถึง9คำแต่ที่ปรากฏนะครับใช้มากที่สุดคือ6คำ นะครับเช่นรามเกียรติ์เฉพาะวรรคแรกนะครับก็จะขึ้นต้น ใช้2คำถึง 4-5 คำ บางคราวก็จะส่งสัมผัสไปยังวรรคที่2นะครับบางคราวก็จะไม่มีการส่งวรรคนะคำที่ใช้เช่นเมื่อนั้นบัดนี้น้องเอ๋ยน้องรักนะครับแม้กลอนสดับจะใช้คำพูดเพียง2คำก็ถือว่าเต็มวรรคนะครับอันนี้ก็คือลักษณะรูปแบบของคำประพันธ์นะครับของกลอนบทละครนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์แล้วก็เนื้อเรื่องโดยสังเขป นะครับวัตถุประสงค์นะครับบทละครเรื่องห้องศิลป์แต่งให้กับเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรงแล้วก็นำไปใช้ในการเล่นละคร นะครับ เนื้อเรื่องโดยสังเขป นะครับเรื่องห้องศิลป์ นะครับตอนพระเจ้าติวอ๋องคำว่าติวนี่ก็คือแซ่โจ้นะครับก็จะเป็นต้นราชวงศ์ซาง นะครับ พระเจ้าติวอ๋องนะครับได้ไปไหว้เทพารักษ์ที่เขาอีสานจนถึงพระเข้าบู้อ๋องตี้นะครับได้เมืองอิวโกโดยมีเนื้อหาหรือเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ แต่เริ่มเรื่องตั้งแต่ พระเจ้าติวอ๋องนะครับได้เสด็จไปไหว้เทพธิดาหนึ่งวาสีก็คือเทพธิดาหนีวานะครับเจ้าแม่หนีวาโดยไม่ได้มีการกล่าวถึงเรื่องราวตอนต้นในเรื่องห้องศิลป์ฉบับแปลจากภาษาจีน ซึ่งกล่าวย้อนไปถึงพระเจ้าตี้เขานะครับ สมัยที่พระเจ้าตี้เขามีการเสวยราชย์ณเมืองเสี่ยง นะครับแล้วก็ไทอิดก็ได้จับตัวพระเจ้าเจ็ดอ๋องแล้วก็มีการตั้งราชวงศ์เสี่ยงขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์แล้วก็ เนื้อเรื่องโดยสังเขปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของสรุป นะครับ ในเรื่องของบทละครเรื่องห้องศิลป์นะครับ ผู้แต่งก็คือหลวงพัฒนพงศ์ภักดี สมัยรัชกาลที่5นะสมัยรัตนโกสินทร์ รูปแบบคำประพันธ์ก็คือกลอนบทละครนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือแต่งให้กับเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง เพื่อใช้นำไปเล่นละคร ตัวอย่างเนื้อหาของเรื่องราวนะครับ ครั้งถึงสิ้นเดือนยี่เป็นปีใหม่ จำจะไปไหว้เจ้าที่เขาสาร เพราะด้วยเป็นเหตุเพศกาลตามเพศเมืองเนืองมานะครับ จากตัวอย่างของเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึงช่วงเดือนยี่ เดือนยี่ก็จะเป็นเดือน2นะครับ ก็จะตรงกับช่วงปีใหม่ของจีน ก็คือวันตรุษจีนนั่นเองครับ ก็จะได้มีการไปไหว้เจ้าที่เขาสารนะครับ ซึ่งเป็นเทศกาลที่มีการปฏิบัติ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีการสืบทอดกันเป็นเวลานานทำมานานมากแล้วนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นถึงลักษณะสังคมในสมัยนั้น ในสมัยที่มีเทศกาลตรุษจีนนะครับไอ้นี้แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมจีนนะครับ ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวจีนนะครับ คุณค่านะครับ บทละครเรื่องห้องศิลป์มีคุณค่าด้านวรรณคดี เนื่องจากเป็นวรรณคดีบทละครที่ดัดแปลงมาจากวรรณคดีจีนเรื่องห้องศิลป์นะครับ ก็จะมีคุณค่าทางด้านภาษา เพราะว่าภาษาก็จะใช้ภาษาฮกเกี้ยนนะเป็นภาษาหลักนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมชาวจีนนะครับ การใช้ชีวิตธรรมเนียมปฏิบัติของชาวจีนนะเทศกาลต่างๆนะครับวัฒนธรรมต่างๆที่ปรากฏนะครับไอ้นี้ก็คือเป็นเรื่องของสรุปนะครับของบทละครเรื่องห้องศิลป์นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของบทละครเรื่องห้องศิลป์ซึ่งเป็นวรรณคดีนะครับที่มีการดัดแปลงนะครับมาจากนวนิยายของคนจีนนะครับ ก็มีคุณค่าเป็นอย่างมากในการนำไปใช้ในการศึกษานะครับนำไปใช้ในการเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ การใช้ภาษาฮกเกี้ยน ภาษาจีน การดัดแปลงนะครับ รูปแบบต่างๆ ก็สามารถที่จะศึกษาได้จากบทละครเรื่องห้องศิลป์นะครับ ก็วันนี้ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ